สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ครับ ท็อปเชล่านี่ครับนี่ท็อปโรครากเน่าโคนเน่า เป็นโรคท็อปนี่นะครับนี่ครับต้น มันสิเป็นน้ำเยื่อมแบบนี้ครับพี่น้องนี่ละ ปานกสิทำความสะอาดแผลครับกสิท่า ท่ายากันเชื้อรา ผู้ลงคนกับท่าปูนแดงปูนอย่างครับถ้าเป็นแบบนี้ท่าเลยครับ ปาดเนี่ย ขูดเนี่ยเยื่อออกครับขูดเนี่ยเยื่อเป็นแผลออก ต้นนี้มันบ่อยากสมบูรณ์มาได้ครับพี่น้องเป็นอย่าง คือบ่สมบูรณ์ครับเพื่อเสียเบิ้งครับหนึ่งครับผลของการแมงมะลี่ครับ แมงมะลี่อยู่สามแผลครับพี่น้องนี่ละ แมงมะลี่ แมงมะลี่เข่า แล้วก็ ไปว่างไข่ตัวหนอนเจาะรอบต้นครับมันมีสองส่วนเลยนะครับพี่น้องต้นนี้ละ เป็นต้นที่รักษาแมงมะลี่พร้อมครับ นี่ครับ ถ้ารักษาแมงมะลี่แล้วแผลมันแห้งบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำเยื่อมลักษณะแบบนี้นี่คือท็อป ทำความสะอาดแผลขูดออกจนหอดเนื้อ แกนครับกระท่าครับพี่น้องท่ายา เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวตอนขูดออกแล้วเสียเบิ้งครับพี่น้อง ตอนนี้ขูดก่อนปาดแผลก่อนครับ นี่ครับทำความสะอาดแบบนี้ก็ท่ายาครับพี่น้อง ทำความความสะอาดแบบนี้ก็ท่ายา เบิ้งแผลมันครับถ้ามันเป็นบ่ทันหลายมือครับนี่น่าจะเป็นอยู่ประมาณ เริ่มเยิ่มอยู่ประมาณมือสองมือเนี่ยครับไปสังเกตเพราะว่าเราต้องสังเกตอยู่ในสวนเราประจำครับนี่ทำความสะอาดแผล ถ้าเนื้อมันเนื้อแผลมัน ยุ่ยๆเราต้องปาดออกเบิดเลยครับ ถ้ามัน ถ้ามันมีอาการเยื่อมนั่นก็คือหอบครับ นี่ถ้าถ้ามันเป็นแผลแบบนี้แห้งๆนี่บ่เป็นหยังครับเนื้อเริ่มโป่งแล้วครับตัวนี้ ถ้ามันถ้ามันมีน้ำเยื่อมออกมานะครับนั่นแหละ ถ้ามันแห้งแล้วบ่เป็นหยังครับ ถ้าแผลเป็นแผลอยู่แต่ว่ามันแห้งบ่มีน้ำเยื่อมบ่เป็นหยังครับ ถ้ามีน้ำเยื่อมนี่อันตรายครับท็อปเชื้อรา เขาคนที่เขาไปนั่งทางใน ลำต้นครับว่าเป็นแผลน้ำเยื่อมสังเกตง่ายๆครับ ปาดเนื้อออกขูดเปลือกออกทำความสะอาดเลยครับท่ายาครับ ยากับพวกยากันเชื้อรา มีท่าแล็กซินอะไรครับพวกกันเชื้อราเนี่ยครับท่าได้ครับ คุณลงคนก็ใส่ปูนแดงครับแล้วแต่ คุณลงคนก็ใส่แนว ปิดหนายางกับท่าได้ครับ ง่ายๆครับเฮาเห็นไว้เฮาก็รักษาไว้ครับอืม นี่ครับ ท่ากันเชื้อราครับตัวนี้เป็นยากันเชื้อราครับ อืม ผสมน้ำ ถ้าเป็นยาผงครับ ท่าก็ได้สีลำต้นก็ได้ครับพี่น้อง อืมตัวนี้อยู่นี่ใส่ประจำครับ เดี๋ยวสิลงซื้อยาสามัญพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ว่าตัวนี้ยาหยังครับพี่น้อง ตัวนี้ ลักษณะแบบนี้พี่น้อง <coughs> ถ้าท่าไปแล้ว มือสองมือถ้ามันมีอาการน้ำเยิ้มแสดงว่า เข้าปาดเนื้อออกบ่เบิดครับเนื้อที่มันเป็นแผลอยู่นะ ถ้าเข้าท่าไปจังสีแล้วสองสามมือมันแห้งบ่มีน้ำเยิ้มแสดงว่า เข้า มาถูกทางรักษาได้ ถ้ามันยังมีน้ำเยิ้มอยู่ต้องเจาะเข้าไปอีกครับ เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปจนวิดจนพ้นเนื้อเปื่อยครับเปลือกมันเนื้อมัน <coughs> โรคตัวนี้มัน ถ้าไว้โดนมันเข้าไปผลเนี่ยครับหอดหอดแกนกลางเลยนะครับพี่น้องแกนกลางลำต้นถ้าหอดแกนกลางลำต้นนี่อันตรายเลยครับอืมถ้าส่วงอยู่ได้เปลือกนอกๆนี่รักษาก็หายไปครับถ้าหอดแกนแหละรักษายากครับ มันก็สิ เทื่อเนื้อสิปงเทื่อนั่นสิห่มครับแผลมันก็ลุกลามนะครับพี่น้องเปื่อยไปเรื่อยนี่ ถ้าเราเห็นไว้รักษาไว้มือสองมือนี่หายครับ ถ้ามันเป็นมือแรกสิ ขูดเนื้อขูดอันเปลือกออกกระท่าก็เศร้าแล้วครับพี่น้องอย่าให้มันเป็นโดนครับเป็นโดนแล้วมันสิเข่าแกนครับ โรคท็อปเชื้อรารากเน่าโคนเน่ามันเข่าต้นเข่ายังก็ว่าแล้วครับเอิ้นว่าโรคท็อปมันละ อืม เกษตรทฤษฎีใหม่กะเอามาให้พี่น้องเบิ้งนี่ละ เคล็ดลับดีๆครับพี่น้อง ถ้าสำหรับทุเรียนมันจะเป็นต้นใหญ่ละต้น สามปีสี่ปีขึ้นไปครับเริ่มเป็นครับอืม มันก็มีหลายนี่ละโรครา ครับเราป้องกันไว้ถ้ามันเป็นแน่นิดหน่อยเขาก็ ขูดออกเลยครับขูดเนื้อให้มันเห็นเนื้อ ขาวๆเนื้อสดๆนะผ้ามันก็หายเร็วครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ อัปเดตพี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับเทคนิคท็อปเขาต้นนี่แหละพี่น้อง บางทีต้นได้มันบ่แข็งแรงเขาก็ย่างเบิ่งครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้บ่แข็งแรงดอก แมงมะลี่เขาเจาะต้นในพี่น้องแมงมะลี่นี่สำคัญแห้ง ถ้าได้เขาแล้ว ถ้าได้ว่างไข่แล้วมันสิวันรอบต้นเลย พอดีต้นนี้ การรักษาแผลมันก็เริ่มหายแล้ว แต่ว่าพวก เนื้อมันน่ะที่สิโป่งหุ่มนั้นมันใช้เวลาปีสองปีพอนี้ครับ พวกแมงมะลี่ถ้าแผลใหญ่ สองปีสามปี จังสิหุ่มครับจังสิหุ่มที่มันเป็นแผล นั่นที่แผลมันยังยังอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละคือถ้ามันเป็นไว้รักษาไว้เนื้อกับปงไว้ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ โรคท็อป เชื้อรานี่แหละไม่พี่น้องเบิง เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง ต่อเลยโรคราครับนี่ครับพี่น้องนี่ก็ตัวอีกราใบหนึ่งครับราแอนแทรกราใบติดครับ โรคนี่สิล่ามไว้เลยครับพี่น้อง เป็นแล้วก็ล่ามไว้ครับแต่ว่ากัดฉีดหยุดยั้งนะครับนี่ ปีที่แล้วนี่เป็นหลายครับปีนี้ถือว่าคุ้มเลยดีอยู่ครับ เพราะว่าฉีดพ่น ทุกสิบวันสิบห้ามื้อนะครับฉีดป้องกันนะครับปีนี้บ่ได้รอครับซื้อฉีดป้องกันเลย โรคอันนี้ครับ มันสิมีพวก โรคราราน้ำค้างราสนิมครับปีนี้ครับ คือ ป้องกันนะครับฉีดป้องกันตลอด นี่ครับฉีดแล้วมันก็หยุดยั้งอยู่ครับอืมม้วนม้วนใหม่ ก็ต้องฉีดป้องกันครับนี่ใบเขียวๆ ฉีดป้องกันว่ามันเป็นครับนี่ราแอนแทรกครับราแอทแทก ราใบไหม้ก็ว่าได้ครับ ก็ต้องป้องกันครับ พวกโรคราเนี่ย บางครั้งเขาเนี่ยเอาบ่อยู่ครับพี่น้อง โรคราแอนแทรกนี่มันสิเข้าด้าน แดดส่องนะครับพี่น้องบางครั้งครับมันสิทางทางทิศ ตะวันตกก็ว่าได้ครับ ปีที่แล้วนี่เป็นหลายครับพี่น้องบ่ได้ป้องกัน ปีนี้ ป้องกันทุกสิบวันสิบห้าวันครับฉีด บ่ได้บ่ได้ล่อนะครับตัวนี้คือถ้ามันเป็นแล้วมันก็ล่ามไว้แต่กัด ใบก็เสียนะครับพี่น้องคือราตัวนี้ก็ได้ ราแอนแทรก มันที่มีราแอนแทรกแล้วก็ ราสนิมราน้ำค้างครับ ราสนิมก็สิเป็นจุด ออกแดงๆครับพี่น้องราสนิม จุดออกแดงๆตามใบถ้าหาใบหาบ่สมบูรณ์ ครับ มีสิทธิ์ร่วงใบร่วงก่อน เวลาครับพี่น้อง มันสิมีราน้ำค้าง ราสนิมราแอทแทกนะครับพี่น้องโรคราทั้งใบ นี่ครับราแอนแทรกก็สิเป็นทรงนี่ครับ นี่นี่ครับ ใบ ใบใบใหม่ครับนี่ก็ฉีดป้องกันม้วนที่บ่ทันเป็น ถ้าเป็นแล้วก็ล่ามไว้ เป็นละล่ามไป ล่ามไปใบใหม่ครับนี่ฉีดป้องกัน นี่มันก็นี่สีแล้วครับนี่ มันสีใบมันสีเป็นน้ำเป็นยาผงครับ สีฟ้าฟ้า เดี๋ยวสิลงถ่ายคลิปให้ดอกซื้อยาสามัญครับพี่น้องพี่น้องจัง หาเสิร์ชซื้อเอา ทั้งเพจทั้งหยังนะครับพี่น้องอืม มันต้องป้องกันนะครับพี่น้องราตัวนี้ ป้องกัน ก่อนสิเข้า ครับ ถ้าเฮาใบเขียวเข้มบางสีมันกะ ใบเฮาสมบูรณ์ถ้าได้เข้าก็รักษายากใบก็บ่สมบูรณ์ ติดดอกติดผลมากก็สิมีปัญหาครับใบมันสิโลนก่อนกำหนดครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวสิลงให้ถ่ายเป็นรูปก็ได้ครับพี่น้องยาสามัญพี่น้องยัง เสิร์ชเข้าไปหาเบิ่งครับพี่น้อง